เราไลฟ์ถูกเพจป่ะอะไรเธอเช็คดิ จ้ะ
เต็มเหรอ ไม่ถูกแน่เลยไม่เห็นขึ้นเลย
จริงเหรอ
อืม
แล้วเราไลฟ์ที่เพจไหนวะ
ไม่ขึ้นปิดก่อน
นี่มันมีไลฟ์เพจอะไรอ่ะทุกคน <laughs> บอกหน่อย มันมีไลฟ์เพจอะไรอ่ะ
เนี่ยเป็นกดไลน์ได้อยู่เลย
จริงเหรอแสดงว่าฉันไลฟ์ผิดเพจเหรอ มันมีไลฟ์เพจตัวเองเหรอ
ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เพจ ที พี นะคะ
เหมียวเสียงหายวะ เป็นไงเหมียว เหมียวเป็นไงคะลูก เหมียวเสียงหายเหรอเหมียวทำร้องไงเหมียวร้องไง
อ้ว
ว้ายนั่นมันไดโนเสาร์แล้ว โอ้ยเราก็ไหนน้องพี แมวร้องไงนะครับ อุ้ย
จ้า
ตอนนี้เสียงมันอย่างนี้ละ ฮะ
มันเหมือนมันเสียงมันเหมือนดูเหมือนจะอ้วก
อ้าวเหรอ ไหนดูสิ เหมียวชื่ออะไรนะเหมียวชื่ออะไรนะ
เงิน
ไหนมาเรียกก่อนสิ
เงิน
เงินนะ
อือฮะ
ไหนอะเงินอยู่ไหนล่ะเนี่ย
นี่
เสียงมันไม่มีแล้วลูกมันจะกัดใครได้แล้วนะ เสียงแม่แล้ว
เดี๋ยว